สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะวิทยาเขตหาดใหญ่ เปิด PHU Open House จัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระพันปีหลวง กับการส่งเสริมกลุ่มศิลปาชีพภาคใต้ พร้อมจำหน่ายผ้าทอและสินค้าหัตถกรรมจากชุมชนค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคประชาชาติ พร้อมด้วยนายอับดุลอายีสาแมง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาพรรคประชาชาติ ลงพื้นที่พบปะกลุ่มเกษตรกรทำสวนทานน้ำทิพย์ตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เพื่อรับฟังปัญหาโอกาส และทางรอดของชาวสวนยางภาคใต้ โดยเฉพาะปัญหาของโรคใบร่วงในยางพารา ซึ่งแพร่ระบาดมาระยะหนึ่งแล้วในพื้นที่ สร้างความเดือดร้อนและความทุกข์กังวลใจให้แก่กับเกษตรกรอย่างมากค่ะ
ลักษณะอาการของโรคใบร่วงนะคะ ก็คือใบยางพาราค่ะ จะร่วงทั้งที่มีสีเขียวสดแล้วก็สีเหลือง ส่งผลกระทบทำให้น้ำยางลดลง80%ค่ะ นายรุ่งโรจน์แซว่องนะคะ ประธานกลุ่มเกษตรกรทำสวนทานน้ำทิพย์และนางรุ่งราวัลเลิศลำยอง ชาวสวนยางเบตงก็เล่าให้ฟังค่ะว่าขณะที่ชาวสวนยางเดือดร้อนอย่างหนัก นอกจากราคาจะถูกแล้วนะคะ ยังได้รับผลกระทบก็คือในเรื่องของผลผลิตที่น้อยลงมาตลอดในทุกปี ขณะที่แนวทางในการแก้ไขปัญหาจากทางภาครัฐก็ยังไม่ชัดเจน หนำซ้ำระยะนี้นะคะ ฝนก็ตกบ่อย ส่งผลกระทบให้ชาวสวนยางเดือดร้อนรายได้ไม่พอในการใช้จ่ายค่ะ